สวัสดีแม่บอม
สวัสดีจ้า
ว้าย ตาก็ดีแท้เห็นเลขตรงคักตรงเนี่ยเห็นเลขกัน นี่เฮาไหม เลข 63เฮาไหมนะครับ
เห็นคักเห็นแหน่แฮงบ่ซื้อ
ตัวเดียวแขนๆไหม แม่บอมนะครับ เพิ่นไปเห็น เลขอยู่ขาแม่เขียว นะครับ เลข 63นี่แต่แม่บอมเห็น
แม่นจ้ะ
ตัวเดียวแขนๆเนี่ย
แม่น
เป็นได้หรือเป็นหยัง
เป็นได้หรือเป็นอิหยังบุมันเส้นขาวๆ
เป็นได้ดอกไปเซ็ตก็ว่าบ่ออก
เซ็ตได้ก็บอกเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเซ็ตบ่ออก
มาเซ็ตที่หน้าศาลเด้คุณรวย
เออมาเสร็จอยู่หน้าศาลพระภูมิซ้ำเดี๋ยวเว้าอยู่ว่าศาลพระภูมิลูกวันเพิ่นคนถือเลขน้ำดีดีเด้
แม่น เห็นก็มาเห็นอยู่หน้าศาลพระภูมิเพิ่นว่าเพิ่นเซ็ตก็
นะครับ
เพิ่นจะเห็นอีกบ่บุ
บ่ออก
แต่ว่า FC ก็จมให้อยู่อัน หมอรวยว่าซั่นแม่บอมบอกมันเขียนแม่เขียวว่าซั่น <laughs> พอดีมันเขียนไว้แล้วอะนะเขียนไว้สัมภาษณ์แม่เขียวเลยลืมลบ พอดีเห็นแม่บอมบอกว่าเลยทายก่อนเลยนะ เอาว่าเป็นหยังเนาะก็ตัวเลขชัดเจนเนาะ63เมืองเกิงอยู่เนี่ย นะครับพี่น้องก็เบิ่งหลายเด้คลิปนี้เนาะ น่าจะมีโชคกันเด้อนะครับบ่ได้มีโชคมีชัยอยากให้กำลังใจแม่บอมเด้อนะครับผู้เพิ่นแบ่งปันในทางดีก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับเบอร์โทร 061 672 7378 นะครับเป็น กำลังใจให้แม่บอมเด้อนะครับผู้ใดมีโชคมีชัยนะครับ เพิ่นใคร ตาดีครับเห็นปานตะว่างคือว่าอยู่ของออกอีกเด้อ
แม่นจ้ะออกอายุเจ้าของ32
32น้ำอีกแหมบ่ได้ถามเนาะถามแต่แม่เขียวเนาะเนี่ย
แม่น <laughs> ทำได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว 53
ผมก็เป็นโรคแต่อยู่แม่เขียวเด้
ไปที่เขียวว่าถามอายุ
เออ
เออ
ปัดผู้เห็นมาบ่ถาม
พอบ่เห็นบ่ถามว่าติ
ผู้เห็นบ่ถามนะครับโอ้ย
พอถามอายุอีบอมถามอายุอีเขียว
เออเพราะว่าเรียกมันขึ้นอยู่ไอ้เขียวนะเลยคือแบบหาไปอยู่ไอ้เขียวความคิดน่ะนะ
เออ แม่น
เพราะว่าเอามันก็ไปขึ้นอยู่ไอ้เขียวหักแท้เป็นตัวแท้เนี่ย ปานคนเขียนไว้ลบก็บ่ออกเขียนก็นั่นก็บ่ออกว่าซั่น ว่าซั่นไอ้เขียวก็เอาอยู่น้ำแน่นว่ะ ก็เลยเขียนอายุนะครับ
ก็ได้เห็นอีกก็
เห็นอีกขั้นเนาะพุ่มลงวนเขาจะว่าไอ้โชคคนบ่เศร้าเดียวแม่นบ่
หันนอน
แม่นเขาเจ้าว่าคนถูกนำเรื่อยถูกดู๋
พุ่มลงวนน่ะ
แม่น
แม่เขียวน้อยเราเป็นคนมีเส้นเราสิมีโชคกับลงวนเด้เราไปเด้อเด้อ
แม่น
เฮาต้องจอบเนาะเนาะ หาเราฝันดีหาเราไปตีดี <laughs> ตีได้อีกแค่นี้เนาะ
ถึงว่าสมบัติอะไรเขียว
เออ
เอาบ่ได้จังหวด
เอาบ่ได้มันเป็นน้ำดวงเลยคือกันน้องข่อยเลยล่ะ ดวงดวงดวงนะครับแม่มีดวงเห็นได้กระถือ บ่ได้ซื้อยากบ่ได้ตีง่ายจังเม็ด หามามีดวงแม่บอมถือว่าซั่น
บ่ถือบ่ได้ซื้อจักบาท
บ่ได้ซื้อจักบาทเลยเด้
<laughs>
มันเป็นคนมามักเลขบ่
แม่นเทิงบ่ได้เทิงบ่เสีย
โอ้ใครอยู่บ่ได้บ่เสียเนาะ
<laughs>
หมอรวยนี่อ้วมละ นะครับ FC ผู้ใดมักนำก็คือสิมีโชคเด้อนะครับ เลขเพิ่นก็ตัวเดียวแขนๆเนาะ สิมีแน่แต่อายุไม่เขียวมาแจมจักหน่อยนะครับคือ53กับ2515นะครับแต่ว่า63เนี่ยตัวแดงครับ เขียนปานว่าจับมือซื้อได้ตัวแดงคือตัวบักใหญ่เนาะ ให้หมอรวยวงตัวใหญ่เน้นแม่นรถดอกตะเก้านะครับ ก็ถือว่าเขาคักเขาแน่อยู่เนาะนะครับ พี่น้อง FC ได้กันมาเนาะนะครับผมบ่รู้คือกัน คือสิมีผู้โชคผู้หมานนี่ดอกมันเป็นเรื่องงามเลขงวดนี้63ดังเด้
แม่น
แต่ว่าปัญหามันก็อันทั่วไทยคือว่าล่ะ
อัน
<laughs>
จ่ายครึ่งหนึ่ง
เออนะครับ ให้เฮาไปหาซื้อลอตเตอรี่ มันก็ออกอันนั้นซะบาทเนี่ย
แม่น
ออกบนซะก็บ่ได้ซะ นี่ก็มีกันได้63 36นึง
อืม
ซื้อไว้ก็บ่ได้เงินกันเลยนะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ เสียดายอยู่ ฝันต้องงวดไปแล้วแม่บอม
บ่จ้ะ
ถูกขึ้นมาฟันบ่
บ่ฝัน
โอ้เสียดายเนาะนะครับ ลุยต่อแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดจังใดได้ใจมันมักเนาะ ผู้ใดถือได้แสดงความยินดีนำนะครับ หรือผู้ใดโชคดีนะแม่บอมอยากซอยนะครับอยากให้กำลังใจเพิ่น นะครับคนละ5คนละ10คนละ100 200ก็ดีนะครับเป็นกำลังใจเพิ่นฝันดีๆมาแบ่งปันเฮาคือเก่าหรือเพิ่นได้แนวทางดีมาแบ่งปันนะครับเบอร์โทรมาเลยก็0616737278เด้อนะครับ หรือจะอยากให้อาจารย์ท่านใดก็ติดต่อมานะครับเนาะ ก็มีหลายคนเขาอยู่นะครับมีแม่ตุ้ยเขาเด้ แม่ตุ้ยเพิ่นให้ต้องวัดเพิ่นนำเลขเก่าเพิ่น63ก็ตรงๆแล้วก็มี นาหนิงคนเห็นผีนะครับ หลวงปู่วัดป่ากับเขาก็เขาหลายคนอยู่นะครับสำหรับงวดนี้นะ แต่ว่าของผู้ไปนำหานี่ติคือบ่ได้บ่ <laughs> น้ำดวงน้ำดวง
ไปหาหลายๆเขาบ่ได้
เป็นน้ำดวงแล้วแม่บ่เอ้ย ใจก็อยากได้คือกันล่ะนะครับ เอาว่ามันอันนี่เราเลยมาเห่า แต่ว่าอันก็สิได้แซวซ่าอยู่
อาจสิบ่ได้บ่ได้
แม่นอยู่ยาย
อ้าวบ่ซื้อ
เป็นน้ำดวงเฮาหั่นล่ะนะครับ ลุยกันต่อตัวนะครับ ผู้ใดก็ดีใจนำผู้บ่ได้ก็สู้กันต่อ เพราะว่าใจมันมัก มื้อนี้ นึกว่าของถือรางวัลที่หนึ่งหมดแล้วหั่นน่ะ เฮ้ยมี63อยู่วะ คักกับกูงานนี่ซั่นวะ โอ้ยมันบ่ครบ6ตัวเลยบ่ได้
อืมบ่พอหกตัว
มันบ่6ตัวแม่ เลยบ่ได้ซ้ำ ว่าซั่นก็สิได้รางวัลที่หนึ่งเนาะเขาเจ้าอยู่
ก็ออกง่ายๆซื้อบ่ถูก
เออแต่ว่ามันก็ติดกางเกงสิแม่เนาะ
อืม
ติดอยู่ขาพับบ่หรือติดช่วงใด
นี่อยู่หม้องนี้ที่ช่วงนี้พอดี
อยู่ไปแข่งนี่
แม่น
เพิ่นย่างออกมาติ
ย่างออกมา
แม่บอมนี่ขี่รถออกมา
แม่น
เลยเห็นอยู่ขาเพิ่น ท่วงกันกับพากันเบิ่งอยู่หน้าศาลนี่ติ
แม่น
เพิ่นก็ลูบ
ส่วงกันอยู่หน้าศาลเพิ่นก็ลูบ
บอกบ่เพิ่นก็ลูบบอก
เพิ่นว่าเพิ่นลูบบ่ออก
มาฮอดเฮียนก็บอกติ
จักบ่รู้อั่นบอมนั่นออกมาก่อนเพิ่นบอมเห็นแล้วบอมเลยท้วงเพิ่นท้วงเพิ่นแล้วก็ขี่รถมอไซค์ออกมาเลย
โอ้
เพิ่นก็ย่างออกมากับอีแม่
ครับ
จักเพิ่นบอกกันเบิ่งบ่ก็บ่รู้
พากันทวงกันอยู่นะครับ
อืม
บ่รู้ว่าพามีโชควะนะครับเนาะ
แม่เขียวเพิ่นก็ขึ้นรถรับส่งมื้อนั้น
มันก็โทรมาข่อยเรียกว่าปังเลยวะจริงๆหัวรวยถึงแล้วว่าถึงหลายมาถึงหลายนี่เคยมันอั้นข่อยแล้วมาซื้อเลยนะ เจ้าได้บ่เอ้ย กูกับบ่ซื้อกันมันอั้นแล้วนะ โอ้ยดังหัวเราะกันเด้อโอ้ตายตายตายเลยนะ เลขกันเนี่ยมันช้ำใจดีเด้อนะครับ บางคนก็ว่าได้เครื่องค้าคือบ่ซื้อรถ มันก็แม่นอยู่นะมันความรู้สึกมันบ่มันไง
รู้สึกว่ามัน
ไอ้ความรู้สึกมันเป็นรถมันเห็นแล้วนี่นะมันบ่มันรถดอก เกิดความน้อยเนี่ยตั้งใจรถ
เฮาจักสิออกบ่ออกมันบ่ล่ะก็ซื้อก็ได้ครึ่งเดียว
ครับ เออซื้อก็ได้เครื่องเดียวสิเฮ้ยบ่มีอารมณ์
มัน ได้หน่อยเดียวเนาะ
เออมันเป็นอะไรอย่าง
มันได้ที่แรกคนมัก
บ่อยากซื้อ คันผู้ซื้อหลายก็สิได้หลายเนาะอันเจ้าของซื้อ20 บาทก็สิได้ด้าม10 บาทนี่แหม
แม่น
มันซื้อเลขก็ว่าซื้อหลายจักเทื่อเนาะ
ซื้อก็บ่ได้แหง
เทื่อละ10 บาท20 บาทได้เครื่องเดียวมันก็สิได้5 บาทได้10 บาทไปจังซั่น
นี่
มันเลยบ่มัน
ซื้อก็ซื้อ36นี่แหล้วบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ซื้อของ3ก็บ่ได้คือเก่า เนาะ64นำว่ากัน เอานะครับลุยกันต่อนะครับสำหรับแนวทางดีๆเนี่ยแม่บอมได้ดีๆมากก็สิมาแบ่งปันคือเก่าเด้อนะครับ สำหรับแนวทางเนาะ ได้ดีๆเห็นอีกดีๆอีกก็มาแบ่งเลยนะแม่บอม
อ่า
เดี๋ยวตาม FC เพิ่นนะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันแนวทางดีให้พี่น้อง FC ในงวดนี้เด้อนะครับผู้ใดมีโชคมีชัยผู้ใดได้ นำหรือผู้ใดอยากซอยเหลือเพิ่นก็ติดต่อหมารวยมาเด้อนะครับ แม่บอมเด้อแม่น้องไอติมนะครับเพิ่นมีโชคมีชัย เอาแนวทางดีมาแบ่งปันผู้ใดโชคมันก็เอามาแบ่งปันเพิ่นนำเด้อนะครับก็โชคมันๆสุขสุขคนเดี๋ยวหมารวยตามมาอีกคือเก่าเลยพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเพิ่น ก็เป็นคนตาดีผู้หนึง ฟันแม่นบ่ช่วงนี้ ช่วงนี้บ่แม่นไปเอาเห็นไหมช่วงอีกเด้อบัดนี้ ช่วงให้ FC อีกเด้อเอาขอบคุณแม่บอมหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC โชคๆมันๆน้ำเพิ่นในงวดต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ